มาแม่ตื่นแล้ว เร็วขึ้นมาก่อนหน่อย มาเร็วเร็ว ดูหน้า ดูหน้า เร็วเร็ว เร็วขึ้นมาพัดลมมันพัดมันเข้า มีไอ้เข้ามาโทรศัพท์เดี๋ยวเร็ว ไม่ได้เปิดแอร์กันไงคะเปิดพัดลมกัน ปิดแอร์ไปตั้งแต่ตอนหกโมงที่น้องลงไปรอบหนึ่งมาเร็วเร็ว มาเร็วเร็ว มา มาหาแม่หน่อยเร็วมากอดหน่อยมามาให้แม่ดมมาดมปากแม่หน่อยเร็ว พาเพลิน เออมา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 ลูกสาวล่ะลูกสาวลูกสาวเอาเหยียดเอามามามาขึ้นมาขึ้นมา โอ้ย โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้ย อืม อืมอ่ะ อืมอ่ะ love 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 อืมกอดนะกอดนะกอด อืม อืม <laughs> พอยังพอยังเดี๋ยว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  เดี๋ยวสิจะไปไหนแล้วนอนแล้วเหรอ นอนแล้วเหรอ อืม โอเคแม่เก็บเก็บที่นอนก่อน พร้อมลงแล้วไปลงข้างล่างทำไง ลงข้างล่างทำไง แม่พร้อมแล้วไปยัง ตุ๊กตาไม่ถือตุ๊กตาลงไปเหรอ เดี๋ยวนี้นะขึ้นมารับแม่ตอนเช้านะไม่ถือตุ๊กตาแล้วอะ มาเอาขนมไปอย่างเดียวเลยอะเอาไป อ้าวไป โอ้ยเดี๋ยวนี้อย่างนี้เลยนะ อย่างนี้เลยนะ อ่ะแล้วเตะตุ๊กตาออกไปทำไมเนี่ยฮะรอก่อนพาเพลินพาเพลิน กลับมารอแม่ก่อน เออกลับมารอแม่ก่อนไป ป่ะ ไปสิ เดินลงสิอ้าวจะวนทำไมอ่ะอ่ะไปไปไป ค่อยๆลงไปด้วยนะ อ่ะไป เออ มาแบ่งปู่ได้ไหม
แบ่งหน่อย
แบ่งปู่ได้เปล่า
แบ่งหน่อยได้ไหม
แล้วให้ดูปู่ดิปู่กินอะไรขอปู่กินได้ไหม
ไหนแบ่งหน่อยได้ไหมแบ่งหน่อยได้ไหม ป่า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 
อ่ะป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 ่ะไม่แบ่งก็ไปป่ะป่ะป่ะ ไปรอข้างนอกไป ไปอุตส่าห์ไปรับมาถือมาเองจะมาบงมาแบ่งอะไรง่ายๆได้ยังไง ประตูปิดหรือเปล่า อ่ะไป รองั้นแหละ ไม่ต้องมองหาใครลูกเขาไปทำงานกันหมดแล้ว มา อ่านั่งลง นั่งลงรอตรงนี้ เข้าใจป่ะ นะ แม่ไปทำกาแฟก่อน นะ รอนะ เดี๋ยวมา แม่กินกาแฟกับขนมปังก่อนให้แม่กินก่อนแล้วพาเพลินค่อยกินมะละกอนะเพราะมะละกอพาเพลินอยู่นู่น เข้าใจเปล่า ต้องอดทน ต้องรอได้นะคะ มาทำอะไร เอามาทำอะไร เอามาทำอะไร โอ๊ย รอ รอ อันนั้นของแม่ไม่ได้ ขนมปังปิ้งกับของแม่นี่ของพาเพลินมะละกอนี่ มานี่ นั่งลง นั่งลง นั่งลงพาเพลินมะละกอ เมื่อกี้จะถามลูกว่ารู้จักปะอ๋อลืมไปว่าคุณยายเคยให้เอามาให้กิน ยายแหววเคยให้มาลูกหนึ่ง เป็นไง แซ่บบ่ไม่ได้ให้กินเยอะนะคะ เพราะว่าอย่างที่รู้มะละกอมันก็แบบ ทำให้เราอะ ถ่ายได้ระบายอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ย อืม อ่ะไปแม่กินกาแฟก่อน อืม แค่นั้นแหละ เข้าใจ น้องไม่ได้กินผลไม้มาหลายอาทิตย์แล้วค่ะ เราก็ต้องเว้นๆไปนะไม่ได้ให้กินทุกวันเนาะ